นางเจือยอดราชนะคะ อยู่บ้านเลขที่แปดสิบหมู่สี่ตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง
อายุ
อายุหกสิบห้าปีค่ะ ก็ปัจจุบันเลี้ยงไก่ไก่ไก่และไก่เนื้อและก็เพาะเห็ด และแควนก็เป็นข้าราชการแต่ว่าปลดเกษียณแล้ว ป้าเจือเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้าน มาปลดเกษียณเมื่อหกสิบปีที่แล้ว ค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ได้รับรางวัลด้วยรางวัลอะไรครับ
รางวัลผู้ใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด รับโล่รับปืนด้วยค่ะ
ทำไมถึงถึงถึงได้รางวัลนะครับ
เราได้รางวัลเพราะว่าในหมู่บ้านก็ มัน มันแข่งกันสิบเอ็ดอำเภอสิบเอ็ดคนแล้วก็ก็เล็งเห็นไว้ว่าผู้นำชุมชนของหมู่สี่ตำบลเกาะย่า ตะมานได้เด่นและก็โดนใจโดนใจกว่า อำเภออื่น แล้วก็ป้าก็ได้รับรางวัล แล้วตั้งแต่นั้นมาป้าก็ตอนนี้ตะมานของศาลศาลคุมประพฤติจังหวัดพัทลุงอยู่ยังทำอยู่เหมือนเดิม
อันนี้เหตุการณ์เกิดอะไรกับร่างกายของเราครับ
อ๋อรถรถจนรถรถ รถทุกบรรทุกไม้จน จนจน นอนอยู่ปีปีกว่า แล้วก็เดินไม่ได้เลยนอกจากนั้นก็อันเนี้ยลูกไป ไปรักษาที่มอแล้วก็ลูกเห็น
เหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ไป
ชนที่ไหนแรงยังไงบ้าง
แรง แรงหมดเลย แรงหมดเลยแล้วก็เอาสะโพกใส่สะโพกไปทับใส่
ก็เดี๋ยวเล่าย้อนเหตุการณ์ไปนิดนึงว่าตอนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไร
มอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนรถหกล้อจน
รถหกล้อเลย
ค่ะ
แปลว่าชนแรงมาก
จนแรง
ขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวเหรอครับ
คนเดียวค่ะ
แล้วคุณหมอคือผ่าตัดแล้วก็เย็บแผล
เย็บแผล
โดยใช้เนื้อจากสะโพก
ค่ะ
มาเย็บด้วยแต่นี้
ค่ะ
ที่คุณป้าเล่าให้ฟังว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือเนื้อมันไม่ติดกัน
ไม่ติดกัน ไปตับใจแล้วก็หลังหลังจากนั้นก็ ป้าก็ พอเจอยายาตัวนี้ป้าก็ ลูกก็รวนรวนรวนทางกันสี่คนซื้อมาที่ห้ากล่องสี่คนแล้วก็กินเรื่อยมาเรื่อยมาที่ที่ที่เหมาะที่สุดก็คือป้าโดนใจที่สุดก็คือที่ไม่ได้ผ่าเข่า เพราะว่าเข่าจะจะจะไม่เละแต่ว่าจะจะร้าวหมดเลยและหมอบอกว่าเออป้าเจือไปทำอะไรมาที่ ที่เข่าไม่ต้องใส่ โดนทิ้งไปเลยเข่าที่จองมาแล้วบอกว่า ถือถือยาไปด้วยบอก ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่ว่ายานี้แหละจะกินมาก็แผลก็ติดกับยานี้แหละบอกนี่หมอว่าเออดีดี ดี ใครแนะนำมาบอกว่าคนที่บ้านแนะนำมา
แต่หลังจากกินมะโฮไปแล้วมันทำให้เนื้อติดกัน
เนื้อติดกันตาด้วยเลยลูก
อ๋อ
ตาด้วย
ตาด้วย
และมีปุ่มร่วงอีก พอปุ่มร่วงก็ใส่ด้วย
ตอนนั้นมีอาการผมร่วงด้วยใช่ไหมครับ
ผมร่วงหมดเลยลูก
แล้วยังไงครับ แล้วกินมะโฮแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
กินมาโวแล้วก็ตาด้วย อันไหนกินว่า หลายคนบอกไม่รู้ดีไหมจะกินดูก่อนแล้วก็กินกินไปผมก็มันเริ่ม มันเริ่มจะจะออกกันนะ แต่ว่าผ่านไปหนึ่งปีแล้วก็งอกนี่ปีกว่านี่เพิ่งงอกบทนี่ปีกว่าอีกนิดตั้งแต่ปีห้าสี่นะค่ะ
ผมเยอะขึ้นไหมครับ ทำให้ผมเยอะขึ้น
ค่ะผมเยอะ
แล้วตอนนั้นกินมะโฮวันละกี่ซองครับ ตอนที่รักษา
สองสองสามสามตั้งตา ตาตาเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้
แล้วเราสังเกตได้ไหมครับว่าแผลมันดีขึ้น
สังเกตอันเด็ดที่บอกบอกสังเกตแล้วก็ดีดีมาก
แล้วปัจจุบันยังยังกินอยู่ใช่ไหมครับ
ยังกินอยู่
และคิดว่าดีต่อเรื่องสุขภาพด้วยไหมครับ
ดีด้วยค่ะ ตอนนั้นลงสี่สิบสองโลตอนที่อยู่โรงพยาบาล สี่สิบสองโลแล้วก็กินมาเรื่อยๆแล้วก็แต่บางตัวหมอก็ให้ยาบำรุงไปด้วย แต่ว่าที่ตระหนักผ้าตระหนักที่สุดก็คือยาของบริษัทนี้แหละ
คือมะโฮ
กากโม
แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าคุณป้าเองมั่นใจกับตัวมะโฮยังไงบ้างครับ
มั่นใจค่ะ
ว่ามันช่วยให้
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ค่ะ
ว่าทำให้แผลดีขึ้น
ค่ะ
ร่างกายดีขึ้นเนาะ
แล้วก็ผมก็หายร่วง ออกงอกขึ้นเหมือนเดิม
ทีนี้สมมติจะให้คุณป้าฝากอะไรถึงคนที่อาจจะเจอเหตุการณ์เหมือนเรา มีอุบัติเหตุหรือมีแผล
กวากแล้วลูกเวลาก็จุมประจำเดือนป้าจะไปตามหมู่บ้านนะนะไปบอกว่าเอตัวเองไม่ใช่ตัวเต็นอะไรแต่เราถือไปนะนี่ตัวนี้แหละที่สำคัญที่สุดที่เราจะเหมือนเกิดใหม่ขึ้นมาเลยจ้ะ